โอเคครับผม สวัสดีนะครับมาเจอกับผมครับ อีกแล้วนะครับวันนี้ ยามเย็นนะครับ น้าเอ็กซ์ Fishing นะครับผม หลังเลิกงานนะครับ หมายเหน่ครับหมายเดิมเมื่อคลิปที่แล้วจะได้หัวนู้นไปอันนี้มาท้ายๆครับมามีปลาขึ้นนะครับเรามาลองดูกันครับว่าเย็นนี้จะได้แต้มไหมครับเย็นๆนะฮะ ลมแรงอีกเช่นเคยครับผม แต่ฝั่งนี้เคย มาตีแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วมัน ได้ไป1แต้มนะครับ แล้วก็หลุดไปแต้มหนึ่ง <laughs> ลองดูครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยกัดเลยนะ ลมก็แรงนะครับผม
กัดแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ครับ อยู่
กัดแล้วครับ อยู่ไหมอยู่ครับอยู่นะครับ ไม่กัดนะฮะ อุ๊บ ขึ้นมาเลย 1แต้มนะครับผม เต็มปาก โอ้ยว่าไม่มีตัวกัดนะครับ <sighs> รอดแล้วครับเย็นนี้1แต้มนะครับ ทวินมินิอีกแล้วครับผม โอ้ เละเลย นี่นะครับ ติดปากล่างนะครับสองขอเดียวครับ กัดตีหางสวยๆเลยครับผม1แต้มครับ ไซส์ประมาณสัก3ขีด 2-3 ขีดได้ครับ น่าจะได้อยู่นะ 3-4 ขีด โอเคครับ1แต้มครับผม ว้าว รอดแล้วครับ ยามเย็นนะครับผมหากับข้าวหลังเลิกงานนะครับ อุ๊ยโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม โอเคนะครับ ไม่กัดแล้วครับผม กัดผิดไป2นะครับ ไม่โดนนะครับได้ถึงแต้มได้มาแต้มหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แต่เป็น1แต้มครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ